นี่คือสรุปให้ฟังแบบชัดๆเลยนะครับว่าทำไมกองทุนกบขกับประกันสังคม ผลลัพธ์มันถึงต่างกันราวฟ้ากับเหว รู้ไหมครับว่า 2 กองทุนนี้เนี่ยดูแลเงินออมหลังเกษียณของคนไทยรวมๆกันแล้วเป็นล้านล้านบาทเลยนะ แต่เอ๊ะทำไมผลตอบแทนมันต่างกันได้ขนาดนี้ล่ะ คำตอบมันอยู่ใน 3 ข้อหลักๆ นี้เลยครับ อย่างแรกเลยนะ คือเรื่องสถานะทางกฎหมาย มันต่างกันคนละขั้วเลยครับ คือกบขเนี่ยเขาเป็นองค์กรอิสระเต็มตัวเลยนะ ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของราชการ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บมันก็เลยคล่องตัวมาก จ้างมืออาชีพเก่งๆ มาลงทุนได้เลย ส่วนประกันสังคม อันนี้เป็นหน่วยงานราชการเต็มๆ อยู่ใต้กระทรวงแรงงานอีกที ก็เลยต้องทำตามระเบียบเป๊ะๆทำให้การตัดสินใจมันจะช้า ไม่ทันเกมเท่าไหร่ ต่อมาเรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องคณะกรรมการกับอิทธิพลการเมืองนี่แหละครับ คือบอร์ดของกบขเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ การเมืองจะเข้ามายุ่งได้ยากมาก แต่พอมาดูบอร์ดประกันสังคมกลับถูกมองว่าเป็นเหมือนโควต้าการเมืองซะงั้น ซึ่งมันก็น่าห่วงใช่ไหมครับ ว่าการตัดสินใจต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ของพวกเราเป็นหลักเสมอไป และสุดท้ายเลยนะ เรื่องกลยุทธ์การลงทุนกับความโปร่งใส พอกบขเขาอิสระใช่ไหมครับ เขาก็เลยกล้าไปลงทุนเชิงรุกทั่วโลกเลย ผลตอบแทนมันก็เลยดีกว่าเห็นๆ ที่สำคัญคือเราที่เป็นสมาชิกเนี่ยเช็คพอร์ตของตัวเองได้ตลอดเวลา แต่ประกันสังคมเขาจะเน้นแบบ safe safe ไว้ก่อน ลงทุนในอะไรที่ความเสี่ยงต่ำๆ ผลตอบแทนมันก็น้อยตามไปด้วย แถมการจะเข้าไปดูข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยก็ยากกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นนะครับ โครงสร้างองค์กรที่เป็นอิสระ ปลอดการเมือง แล้วก็โปร่งใสเนี่ยคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่กำหนดอนาคตเงินออมหลังเกษียณของพวกเราทุกคนเลย